ไอตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะครับอ่าไม้สักผิวไม้นะครับไม้สักผิวไม้ขนาด สอง นิ้วคูณหกหุนนะครับสองนิ้วคูณหกหุนไม่ได้ถ้าเป็นขนาดปกติของเราจะอยู่ที่ สี่ นิ้วคูณหกหุนเนาะประตูบานนี้นะครับกว้างในช่องห้าเมตรห้าสิบนะครับสูงสูงถึง top สุดตรงนี้นะครับสองเมตรสิบนะครับสองเมตรสิบตัวส้มหูช้างนะครับเราใช้เกรดสามศูนย์สี่หมดนะครับผมใช้การในการอบสีนะครับผมโอเคตัวกล่องก็จะเป็นสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับครับสวัสดีครับผมวันนี้ครับอยู่กับผมครับผู้จัดการคอปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่พระรามสองนะครับบ้านคุณเบนซ์นะครับหมู่บ้านชิชานะครับหมู่บ้านชิชาอยู่พระรามสองวันนี้เรามาส่งงานประตูคุณเบนซ์นะครับประตูลายอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันนะครับแน่ๆ โอ้โห สวยงามนะครับอันนี้ก็คือประตูลายแปะนะครับลายแปะเขาเรียกลายแปะเนาะก็เดี๋ยวอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับไอตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะครับอ่าไม้สักผิวไม้นะครับไม้สักผิวไม้ขนาดสองนิ้วคูณหกหุนนะครับสองนิ้วคูณหกหุนไม่ได้ถ้าเป็นขนาดปกติของเราจะอยู่ที่สี่นิ้วคูณหกหุนเนาะอันนี้ก็จะขนาดสองนิ้วนะครับผมอ่าตัวช่องว่างที่ท่านผู้ชมเห็นเห็นนะครับช่องว่างสี่หุนนะครับช่องว่างสี่หุนแล้วก็ใช้ในการแปะนะครับประตูบานนี้นะครับกว้างในช่องห้าเมตรห้าสิบนะครับสูงสูงถึง top สุดตรงนี้นะครับสองเมตรสิบนะครับสองเมตรสิบก็มีประตูบานใหญ่บานหนึ่งประตูบานสวิงบานหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของประตูบานใหญ่ก่อนนะตามมาครับ นี่รายละเอียด แต่ได้แทนสังเกตนะครับว่าเป็นสีเทานะครับสีเทาเราโอ้ทำไมเป็นสีเทาอันนี้คือสแตนเลสนะครับสแตนเลสอบสีเทานะครับอบสีเทานะครับตัวส้มหูช้างนะครับเราใช้เกรดสามศูนย์สี่หมดนะครับผมใช้การในการอบสีนะครับผมโอเคตัวกล่องก็จะเป็นสองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับเสาเบรกนะครับนี่นะครับ เสาเบรกเราก็จะใช้สองนิ้วคูณสองนิ้วนะครับมีหูช้างนะครับมียึดนะครับผมโอเคสวยงามนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวช่างกล้องเชิญข้างในครับ แน่อ่าข้างในสังเกตนะครับลายแปะช่องห่างสี่หุนนะครับผมเราก็จะใช้แบนนะครับใช้แบนตัดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเพื่อยึดดีเวตนะครับสามจุดนะครับมีคาดกลางแล้วก็มีคาดตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะใช้ตามมาตรฐานของเราก็คือใช้ตัวฉากนะครับใช้ฉากในการประคองประตูนะครับในการวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับมาดูตรงนี้ครับอ่าเห็นไหมครับเราก็จะมีตัวซุปเปอร์ลีนนะครับประคองกับเหล็กฉากไว้เพราะว่าลายฝั่งนู้นอ่ะมันจะเป็นอลูมิเนียมแบบแปะโครงนะครับเรียกว่าลายแปะเนาะอันนี้ตัวเสาประคองนะครับทุกอย่างอันนี้เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับเราใช้การอบสีนะครับอบสีเป็นสีเทานะครับผมลูกค้าต้องการให้สีเหมือนรั้วเห็นไหมครับเหมือนเป๊ะนะครับผมโอเค ล้อนะครับดูล้อ ล้อก็สแตนเลสสามศูนย์สี่ทุกอย่างนะครับ ก็ไอ้ตรงเสื้อล้อกับไอ้ตัวเนี้ยระฆังเราก็ไปอบนะครับ ยกเว้นตัวล้อเราไม่ต้องไปอบนะครับ ไปดูประตูบานเล็กกันประตูบานเล็กก็เช่นกันนะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ ตัวกรอบนะครับ ตัวกรอบก็จะเป็นสองนิ้วนะครับสองนิ้วนะครับบูทนะครับบูทสแตนเลสสองจุดนะครับ ยึดฉากนะครับแล้วไอ้ตัวนี้ก็คือกรเขาควายนะครับกรเขาควายเราไม่ต้องเอาไปอบนะครับ เดี๋ยวสีมันจะถลอกเวลาเราใช้งานบ่อยๆนะครับผมแล้วมันจะอาออกตัดนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปอบนะ โอเคเหมือนกันนะครับลายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมไม้สักผิวไม้นะครับสองนิ้วคูณหกหุนนะครับผมสองนิ้วคูณหกหุนช่องห่างสี่หุนตัวก้อนกว้างตัวก้อนกว้างตัวก้อนกว้างนี่ประมาณเมตรเมตรสิบนะครับเมตรสิบก็สูงสองเมตรสิบเหมือนกันโอเคครับครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับประตูนะครับ บ้านคุณเบนซ์อยู่ที่พระรามสามนะครับ เป็นประตูอบสีเทานะครับโอ้โหสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ยังไงครับทางผมนะครับ ขอฝากร้านนะครับกอล์ฟโฮมสแตนเลสครับรับทำงานสแตนเลสทั่วประเทศไทยนะครับ งานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลเรารับทำหมดนะครับผมจะยังไงก็อย่าลืมติดต่อกิ้งกั้งมาตามเบอร์นี้นะครับ ตามเบอร์นี้ถ้าต้องการให้ผมนะครับ เข้าไปดูหน้างานนะครับ เข้าไปดูหน้างานประเมินหน้างานคุยกับลูกค้านะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่ผมจะไปเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันถ้าอยากเจอผมก็โทรมาได้ครับ หรือติดต่อนะครับ ตามเพจ Facebook นี้นะครับ ไลน์นี้หรืออยู่ใน YouTube ได้หมดทุกแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มออนไลน์สามารถติดต่อเราได้ โอเคครับยังไงผมขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ